มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชม เราจะชวนทุกท่านไปชมบ้านหรูที่ได้ประกาศขายไปของนักร้องนักแสดงสายฮาอย่างคุณเจเน็ตเขียวนั่นเองค่ะ สำหรับคุณเจเน็ตเขียวเป็นอีกหนึ่งนักแสดงอารมณ์ดี โดยเคยทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟก่อนจะมาเป็นนักร้องคาเฟ่ เคยประกวดร้องเพลงสยามกลการอวอร์ด ได้รับรางวัลนักร้องดีเด่นเธอเริ่มต้นการแสดงเลียนแบบดาราตามร้านอาหาร เช่นเดียวกับคุณไมเคิลตัง วันนี้เราจึงจะชวนทุกท่านไปชมบ้านหรูของเธอที่ประกาศขายไป จะสวยงามมากแค่ไหน เราไปชมกันเลยค่ะ สำหรับบ้านหลังนี้ใหญ่โตเลยทีเดียว อยู่ที่จังหวัดนนทบุรี ซึ่งคุณเจเน็ตเขียวได้ประกาศขายในราคา หกจุดห้า ล้านบาท เพื่อนำเงินไปใช้หนี้ธนาคารที่เกิดจากการทำรีสอร์ทที่เกาะช้าง เป็นจำนวนเงินอีก สาม ล้านบาท ซึ่งเธอเล่าว่าเงินที่เหลือนั้นก็จะนำไปลงทุนทำธุรกิจ เปิดร้านกาแฟ ทำมาหากินในที่ดินของตัวเอง ที่บ้านเกิด อำเภอแก้งสนามนาง จังหวัดนครราชสีมา ที่สำคัญอยากกลับไปอยู่บ้านกับแม่ เพราะท่านอายุมากแล้ว โดยเธอตั้งใจหาเงินมาใช้หนี้ที่มีต่อเนื่อง มาตั้งแต่สมัยที่ไปทำรีสอร์ทที่เกาะช้าง จังหวัดตราด ใช้ไปเยอะแล้ว เหลือหนี้ประมาณ สาม ล้านบาท ซึ่งตอนนี้บ้านก็ขายไปเรียบร้อยแล้ว มีการต่อรองราคากันจนเหลือ ห้าจุดห้า ล้านบาท เธอมีความตั้งใจที่อยากกลับไปอยู่โคราช ไม่อยากอยู่กรุงแล้ว ถ้ามีงานค่อยเดินทางเข้ามา คิดว่าน่าจะเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องแล้ว คิดว่าควรทำกินในที่ดินของเราที่มีโฉนดมากกว่าไปทำงานในที่คนอื่น เป็นบ้านหลังงามของนักร้องนักแสดงอารมณ์ดีที่ขายไปเป็นที่เรียบร้อย การได้กลับไปอยู่บ้านเกิด มีธุรกิจเป็นของตัวเอง มีโอกาสได้ดูแลคุณแม่อย่างใกล้ชิดด้วย เรียกว่าเป็นความฝันของใครหลายๆคนเลยก็ว่าได้ค่ะ ในครั้งต่อไป เราจะพาไปชมบ้านของคนดังท่านใดบ้าง ท่านผู้ชมสามารถกด subscribe หรือกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ